สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับแม่น้องแทน มาเห็นหน้าแม่น้องแทนเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยืนอยู่อันหน้าประตูห้องน้ำ น้องแทนนอน ก็เลยได้โอกาสพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแทนเพิ่นให้จับปลาเมือให้แม่ใหญ่ จับปลาในไหหนึ่งดอก บ่ได้จับปลาอยู่ไส จับปลาอยู่ในไห สิเอาเมือให้แม่ใหญ่เพิ่นว่า บ่ฮู้ว่าปลามันจักโตเนาะ กะเพิ่นหามาได้หลายมื้อแหละ หามาสะสมคู่มื้อคู่มื้อ แต่ว่ากะเฮ็ดกินอยู่ทุกมื้อเนาะ ปลากะบ่ฮู้ว่ามันสิได้น้อยได้หลายส่ำใด บ่ฮู้ว่ามันสิมีจักโตในโอ่งนี่แหละ มื้อเช้าแม่น้องแทนเปลี่ยนน้ำอยู่กับลูกชาย ฝากกดติดตามช่องน้องแทนแหน่เด้อพี่น้อง อยู่ในโอ่งนี่แหละ บ่ฮู้ว่ามันสิมีจักโตเนาะ แต่ว่ามื้อเช้านี่ก็เฮ็ดขึ้นทั้งกบทั้งอะหยังเอาขึ้นให้ลูกชาย ขอแต่ว่าอย่ามีหยังก็แล้วกันเนาะพี่น้อง อ้าว ให้พ่อน้องแทนจับเอง จับเฮ้ย เจ้าสิไปเย็นมันเฮ็ดหยัง โอ้ย ได้ปลาดุกกับปลาค่อมาให้มาฝากแม่ใหญ่ พ่อน้องแทนเพิ่นสิเอามาฝากแม่ใหญ่ มีเงี่ยงบ่ ปานนาเมีย ปานนาเมียน่ะจับขะล่นขะล่นเฉย อุ้ย มีเงี่ยง เฮาก็เปลี่ยนน้ำมื้อเช้านี่ ปานนาเมียน่ะจับเย็นจับอันน่ะเฉย ของคิดว่าเพิ่นหักเงี่ยง บ่ได้ พ่อน้องแทนเพิ่นได้หักเงี่ยง น้องแทนก็นอน งอแงนอน เอ้า เอ้า เอ้า
อย่าได้
<laughs> ยังบ่ได้จักโตอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาดุกบ่ได้หักแฮงนั่นเด้ เอาเฮ้ย เสบัก บักหมอ มุมมุม เอาก่อนเฮ้ย เอาก่อน เฮ้ย อันเจ้าได้กบใหญ่บ่ ข้อยสิถามเจ้า
นี่หยัง
บ่ อัน
มันออก
มันบ่แม่น อัน ข้อยถามเจ้าว่าจะถ้าเจ้าได้แล้วแสดงว่าข้อยเท อัน ตอนข้อยเทน้ำนะมันไป หรือว่าเจ้าบ่ได้กบใหญ่บ่เมื่อคืนนี้
บ่นะ
เออ บ่ได้ แสดงว่าข้อยกึ่งไห้แล้วมันออกแต่ไห้ ออกแต่ก้นไห้ซะ
มันอยู่ในนี่แล้ว
อยู่ไส อยู่ในไฮคือว่าข่อยเขาล่นมื้อเช้านี่บ่เห็นเอ้า คือว่าข่อยจับมื้อเช้านี่บ่ได้มีอันนะ จักโตเฮ้ย
หก
หกโตพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วบาดนี้ในไฮ บ่แล้วลูกชายมาอันส่องอยู่คู่มื้อ ส่องเช้าส่องแลง ส่องอบส่องอบ เดี๋ยวมื้อแลงพ่อเพิ่นก็ไปหามาอีก พ่อน้องแทนเพิ่นสิลงไปหว่านปุ๋ยแหละเพิ่น เจ้าสิเอารถลงติเฮ้ย เจ้าสิเอาปลามาให้แม่ใหญ่ก่อน อ๋อ พ่อน้องแทนเพิ่นจะเอาปลามาให้แม่ใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ข้าวโพด ข้าวโพดอ้ายกาเพิ่นเอามาให้เนาะ
กินให้เจ้าสุกเลย
อ้ายกาเพิ่นเอามาให้ข้าวโพดแล้วก็อันน่ะ หมากส้ม หมากส้มแล้วก็มะขามหวาน เพิ่นเอามาให้ ให้สองถุงกับอ้ายถุงหนึ่ง ลูกป้า อ้ายถุงหนึ่ง <coughs> แดดแฮงอีหลีดอย แดดอีหลีอะลอ น้องแทนสดส้ม เอากินด้วย สดใส สดใสด้วย น้องแทนบ่ไหวแล้ว แม่แทนน้ำลายแตกอยู่ กินนำบ่ได้ หักปัว หักปัว แจ่วหวานพี่น้องเอ้ย กินแบบแซ่บๆ นัวๆ โลดพ่อน้องแทนเฮ็ด ป๊าด หยำปวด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 พี่น้องเอ้ย อันนี้คือแจ่วอันนะพี่น้อง แจ่วบอง แจ่วบองอันปู่เพิ่นเอาให้ ปู่เพิ่นเอาให้สามอย่าง กะนี่กะสิเบิดแล้วพ่อน้องแทนกิน แต่แม่น้องแทนบ่ปานใดดอกแจ่วบอง หากพ่อน้องแทนนี่มักแฮง แจ่วบองนี่เพิ่นกินกับข้าวจ้ำ
ปัจจุบันถึงลงไปใส่ตู้เย็น
เนาะ อันแต่ว่ากระปุกหนึ่งนะจะเอาให้ไอ้แปะเลยบ่ อ๋อ ของเจซาซะบ่ สิประมาณนี้แหละ ปลาแดกบองของอันเจซาพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บสุดยอดเลย น้ำลายแตกนำพ่อน้องแทน
ไป
ลูกชายนอนคนเดียว เพราะว่าเพิ่นห้องก็นอน เพราะว่าอันหมู่อันตะกี้นะเขาอ้ายเขานั้นอยู่ในอันนี้ก็เลยบ่ได้นอนนำเพิ่น ก็ขึ้นมานอนนำเพิ่นนั่นแหละ แต่ว่าให้เพิ่นนอนซะก่อน ลูกชายนอน ฮ้อนก็ฮ้อน พ่อน้องแทนจะไปแล้วจ้ะ เพิ่นได้ปลา ได้ปลาได้อันนั้นมาให้แม่ใหญ่ ของอยู่ของกินเนาะ ก็เพิ่นสิลงไปหาอัดน้ำฮั้วน้ำเหี่ย เขากับม่านเบิดเลย แจ่วหวาน เฮ้ย ส้มแฮง ทางน้อยนะมันหว่านได้จักไฮ่ บ่จ่อย โอ้ย อาศัยมันบ่หนักติเฮ้ย นั่งเฝ้าลูกชายพี่น้อง แซ่บ มีผักกะแยงคุยเนาะ มีผักกะแยงคุยนี่แซ่บเลย อีกบ่กี่มื้อก็ห่อข้าวสากอีกแล้วพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อก็ห่อข้าวสาก แซ่บ กินหลายๆ เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเจ็บท้อง ได้ใจเลย ได้ใจเลยพี่น้องเอ้ย แบบหิวนอนกับตาสว่างเลยแหละ ลูกชายนั่น เดี๋ยวนี้นอนน่ะประมาณ 2-3 โมงนี่เพิ่นเฮียนนอนค่ำ เดิกเพิ่นจนได้นอนอีก บ่ว่าหยังหลายเนาะพี่น้อง <coughs> ตากผ้าน้องแทนยุ่มๆ ย่างๆ อยู่ บ่ว่าหยังหลายเนาะ แนวใดก็ฝากขอขอบคุณ FC ทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทย ทั้งต่างประเทศเนาะ แม่น้องแทนก็บ่มีหยังหลาย มีแต่คำขอขอบคุณ ขอบคุณล่วงหน้าเนาะ FC ทุกๆ ท่านเนาะ ที่ให้กำลังใจแม่น้องแทนมาตลอด <laughs> แม่น้องแทนก็บ่ได้เว้าหยังหลายเนาะ <coughs> แม่น้องแทนก็เว้าบ่ค่อยเก่ง ถึงว่าสิเฮ็ดยูทูบมาแต่โดนกะแม่น้องแทนก็ยังเว้าบ่เก่งปานใด ยังเว้าบ่ชัดปานใดเนาะ ลาเลยเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทน ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนแหน่เด้อจ้า แนวใดก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเนาะ แนวใดก็ลาเลยเด้อ บ๊ายบาย